สวัสดีครับพบกับทีเด็ดจารย์บ่าวประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้จารย์ก็จะมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดมวยในศึกเพชรยินดี ณ เวทีมวยราชดำเนินโดยจะมีอยู่ สอง ช่วงด้วยกันใครที่สนใจเดิมพันมวยสดมวยสเต็ปมวยพักยกแอดไลน์มาเลยที่ แอท เจ็ดศูนย์เจ็ด เอส วาย เอ็น วาย บี มีแอดนำหน้าด้วยนะ ช่วงที่หนึ่งจะเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปโดยคู่เอกคือสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าปะทะชาละวันหยกขาวแสนชัยยิมในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์มาเริ่มกันที่สมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าอายุ ยี่สิบสอง ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรชาวจังหวัดหนองคายมวยฝีมือครบเครื่องเดินหน้าแทงขยันออกอาวุธวงนอกดีชกครั้งล่าสุดเมื่อหนึ่งเดือนกับอีกห้าวันสถิติห้าไฟต์หลังสุดชนะสามแพ้สองโดยไฟต์ล่าสุดชนะน็อกเมืองลาวเกียรติทรงยศในยกที่สามไปส่วนทางด้านชาละวันหยกขาวแสนชัยยิมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรชาวจังหวัดบุรีรัมย์มวยฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมฉลาดล็อกตีวงในแน่นรวดเร็วชกครั้งล่าสุดเมื่อสองเดือนกับอีกสองวันสถิติห้าไฟต์หลังสุดชนะสามแพ้สองโดยไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนสถานฟ้าวออนุชาไปสำหรับไฟต์นี้จารย์มองไปที่สมรักน้อยเพราะช่วงที่ยาวกว่าพอสมควรแถมยังมีลูกเล่นและอาวุธหลากหลายอีกชาละวันน่าจะลำบากอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับจารย์จึงฟันธงให้ไปที่สมรักน้อยครับผมมากันในช่วงที่สองของศึกเพชรยินดีโดยจะเริ่มชกตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยคู่เอกจะเป็นนำโทน เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด ปะทะเพชรอนันต์ปอจรินศักดิ์ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์มากันที่นำโทนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรชาวจังหวัดสุรินทร์มวยเข่าขวาดุดันเปิดเกมสาดแข้งอาวุธหลากหลายวงในเหนียวแข็งแกร่งชกไฟต์ล่าสุดเมื่อหนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบแปด วันสถิติห้าไฟต์หลังสุดชนะสามแพ้สองโดยไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนฟุกน้อยสอแว่นแก้วไปส่วนทางด้านเพชรอนันต์อายุ ยี่สิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรชาวจังหวัดสงขลามวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงอาวุธหลากหลายชกครั้งล่าสุดเมื่อหกเดือนกับอีก ยี่สิบสอง วันสถิติห้าไฟต์หลังสุดชนะสองแพ้สามโดยไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเสือภูเขาจักรยานมวยไทยยิมคู่นี้จารย์มองไปว่านำโทนแข็งแกร่งทั้งช่วงและความฟิตน่าจะสามารถเอาชนะทางด้านเพชรอนันต์ไปได้นะครับจารย์จึงฟันธงให้ไปที่นำโทน เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด ครับผมสำหรับไฟต์นี้จารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จารย์ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในไฟต์หน้าครับผมสวัสดีครับ